สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะครับ วันนี้เราพามาพบคู่เอกเงินล้านสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยตัวนี้คือยอดขุนพลแดนใต้ ค่ายโคสวนปาล์มนะครับ นี่เรามา
ค่ะ
สัมภาษณ์ควานนะครับตัวนี้เนี่ยนำมาจากไหนครับ
อ่าสปปลาวค่ะ
สปป.ลาวชนกี่ครั้งแล้วครับ
ชนะมาห้าไฟต์แล้วค่ะ
ชนะมาห้าไฟล์แล้วนะแล้วในวันนี้เนี่ยสภาพความพร้อมเป็นยังไงครับขุนพลแดนใต้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีอะไรจะฝากถึงคู่ต่อสู้ไหม
อ่า พันธมิตรแบบชำระเงินนะคะชัยชนะค่ายโคสวนปาล์มกินกันค่ะ แต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมค่ะ เหนือใต้
เงิน เงินทองกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับแล้วฝากถึง
ใช่
เอฟ ซี มาช่วยเชียร์ด้วยครับ
ฝากถึง เอฟ ซี นะคะ ทั้ง เอฟ ซี อ่าสปปลาว ทั้ง เอฟ ซี จังหวัดสุโขทัยและทั่วทุกพื้นที่ที่ชื่นชอบงัวชนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยอดขุนพลแดนใต้และค่ายโคสวนปาล์มด้วยค่ะ
โดยยอดขุนพลแดนใต้นะครับทำการชนในวันที่ ยี่สิบห้า รอบบ่ายนะครับชิงเงินรางวัลรวม สามล้านบาทนะครับ ชนกับของเสียบิ๊กนะครับลูกเบอร์เสียบิ๊กนะครับ นี่นะครับเป็นสภาพความพร้อมของยอดขุนพลแดนใต้นะครับค่ายโคสวนปาล์ม อ่าพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับความสดสมบูรณ์นะครับมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเหลือแต่ซ่อมเขาครับ เหลือซ่อมเขาแล้วทำการชนในวันที่ ยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ พบกันแน่นอนนะครับคู่เอกนำรายการรอบบ่ายคู่ที่สามนะครับระหว่างโคลังสาดเพชรฆาตลูกเบอร์ค่ายโคทุ่งแสงเดือนน้องพลอยน้องเพลงนครศรีธรรมราชกับยอดขุนพลแดนใต้ค่ายโคสวนปาล์มสุโขทัยชิงเงินรางวัลรวมสามล้านบาทนะครับมาชมมาเชียร์กันนะครับวัวเหนือกับวัวใต้ใครจะเป็นผู้พิชิตเงินล้านกับค่ายนะครับ และนี่นะครับควานตัวจริงนะครับ เป็นควานตัวจริงทั้งเวลา ชนครับเวลาชนสังเกตได้เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงเชียร์ดังๆเนี่ยคนนี้เลยครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้ไปดูยอดขุนพลแดนใต้นะครับไปดูความพร้อมของยอดขุนพลแดนใต้ค่ายโคสวนปาล์มมาแล้วนะครับนี่ก็คือคู่ชนของยอดขุนพลแดนใต้ครับชื่อโคลังสาดเพชรฆาตลูกเบอร์ค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ ตัวนี้มาจากไหนครับ
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชนะครับชนมากี่หัวแล้วครับ
หัวเดียวครับ
หัวเดียวที่นครนะที่นครสภาพความพร้อมเนี่ยขณะนี้เป็นยังไงครับ
พร้อมครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฝากถึงคู่ต่อสู้ครับ
บอกได้ว่าเออคอยดูคอยดูกันแล้วกัน
คอยดูก็แล้วกันนะครับและฝาก เอฟ ซี หน่อยครับพูดเป็นภาษาใต้เลยครับ
เออต่างบ้าน ก็มาช่วยแล่ลูกเบือชนกับ แกสนามจุนโค
ทุ่งทะเลหลวง
ทุ่งทุ่งทะเลหลวงครับ
อ่าทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะครับ
อันนั้น ครับสุโขทัยครับ
อ่ะมีอะไรฝากไหม
มาอ่ะ
ฝาก เอฟ ซี
ใคร เอฟ ซี ลูกเบอร์ฝากติดตามฝากมาเชียร์ด้วยนะครับ
วันที่
วันที่ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้านี้นะ
ครับ
รอบสองรอบบ่ายนะครับ
รอบบ่ายนะครับ หมดแล้วฟัง
นี่คือสภาพความพร้อมของโคลังสาดเพชรฆาตลูกเบอร์ค่ายโคทุ่งแสงเดือนน้องพลอยน้องเพลงนะครับ ตัวนี้ชนกับยอดขุนพลแดนใต้ค่ายโคสวนปาล์มชิงเงินรางวัลรวมสามล้านบาทพร้อมเสื้อสามารถจากสืบสานวัวชนบูไฟแปดแปดแปดนะครับ คู่นี้ทำการชนเป็นรอบที่สองของวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คู่ที่สามนะครับลองมาชมกันนะครับว่าจะแทงหรือใครจะแทงหรือใครจะทอกันครับ คู่นี้สนุกแน่นอนครับ